แห้งเราพี่วิวบอกไม่แห้งแห้ง
แห้งสิ จะคำนวณไว้หมดแล้ว ว่ามันต้องเป็นแบบนี้ เอาภาษานี่แห้งสิแล้วครับนี่ครับต่อไปลวกเส้นครับเอาใส่เลยมั้งจ่าป่ะเทลงเลย สูตรไหมนี่ครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับเนี่ยเตี๋ยวแรกคือกันครับมา เทใส่เทหมดเลย ถุงเดียวก่อน นี่ครับ การเทกับเขาคือการเรียนรู้นะครับผมก็ เอาถืออันนี้ความอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวความเนี่ย อิ่มบ่นี่สองถุงนี่
อิ่มครับ
ฮะ โอ้สิตั้งได้สิตักขึ้นไปเนาะเอากระมังนะ นี่ครับ เดี๋ยวเรียกเรื่องครับ สุกไปนี่ สุกแล้วเนาะ เอา นี่ครับ เอาซ่อนเท้าออกนะ รักษา เติ้นเอาน้ำแม่ใส่
นะครับ ถุง
ถุงไหม บิว ลุกเอาน้ำมาเทใส่เอาน้ำซอสเทใส่
ใส่เส้นเลย
ใส่เสร็จเลย นี่วางนี่ นี่ครับเทกันง่ายๆมานี่มานี่ เอามาทอเทใส่ครึ่งหนึ่งก่อนลวกไป มาเบิ่งมือกล้องมานี่
ปลาซ่า
รักษาอยากกินแหละหิวแหละรู้อยู่
เอากินเส้นเลย
เอาเทใส่ เทใส่แล้วเอามือเอาคลุกอย่างนี้นะ นี่ครับห้องเทพอก่อนพอก่อนเอานี่ เอาตะเกียบตะหลิวมา ตะหลิว พอคลุกเส้นคลุกเส้น เออ ไปเรียกพี่มันกับมาไป
โยนออกจาก
นั่นแหละครับนี่ครับบางคนเพิ่นสิใส่ก็เอาไปลวกหรอกใส่ กระเทียมเจียวนะครับน้ำกระเทียมเจียวแต่ว่าผม ให้คลุกแบบนี้เลย คลุกใส่จังซี่เลยเพื่อความเอามาใส่อีกคลุกไป มา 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 เดี๋ยวนี้ มา เดี๋ยว เพื่อบ่ให้เส้นมันติดกันนะครับ นี่ครับ บางคนผู้ใดเคยเห็นก็ขอโทษขออภัยนะครับสูตรผมบ่คือไผครับ วิธีที่109ของเรา ครับ เอาอีกอยู่บ่ สองนี่ก็พอนะ
พอแล้วครับ
เน้นลูกชิ้นบ่
เน้นครับ
เน้นครับ เน้นได้เตือนฮ้อนบ่กินน้ำครับกินน้ำ
ปิดแก๊ส
ปิดแก๊สโอ้กินน้ำมานะ ก็บอกโตแต่วันนี้เหรอ ปากษา
ครับ
อิ่มไหมเนี่ย
อิ่มครับ
มั่นใจนะ
ครับ
นี่ครับ เบิดยังเบิดแล้วอ่ะ เอาน้ำมันเทใส่ นี่ครับเก็บกันง่ายๆนะครับ เทเลย
หมดเลยเหรอ
เทครึ่งหนึ่งก่อน หมดเลย เทหมดเลย โอ้คือหลายแท้
เต็มอยู่บ่ครับเต็มอยู่บ่
อ๋อ นี่ครับ ผมกับครั้งแรกคือกันนะครับที่เห็นแบบนี้ก็ เรียนรู้กันไปครับ
มันคือบ่แห้งครับ
มันเดี๋ยวมันก็แห้งเอาลูกชิ้นนะ นี่ครับสูตรง่ายๆครับนี่ได้เนี่ยผู้ใดอยากลองเห็นเบิ่ง
ใส่ถั่วมันก็จืดแล้วพี่
เมนูนี้ถ้าคนทำดีๆหรือว่าสัดส่วนดีๆเนี่ยสามารถสร้างอาชีพได้เลยนะครับเอาผักมาก่อนผักในตู้เย็น นี่ที่นี่เอานี่ลงครับนี่เดี๋ยวนี่ลงที่หลังนี่ ถั่วครับ
ถั่ว
มันมีถุงกุ้งแห้งอยู่มา ถั่วมานี่ครับ
กุ้งแห้งอยู่ข้างๆใช่ไหม
ง่ายๆมา นี่ครับ ใส่อย่างสีเลยไปสียัว
เฮ้ย
เอ้ยคิมมา ฮะ
คนเลส
เอาสักนี้ก่อนเนาะ เอากุ้งแห้งมา นี่ครับ กุ้งแห้งเยอรมัน เห็นบ่วะ
จ้า
เอาอันนี้ลง
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นลงเบิร์ดเลยบ่
ข้างหลัง หมดแล้วครับ
อ้าว ที่ลูกชิ้นนี่เบิร์ดนะ เอา ยัวบ่ได้สิยัวสองเอาซอยกัน
รอเลย
เอา
จับคนจับอันนี้ด้วยคน
เอาเนี่ยเอาใส่ผักแล้วครับ จับเดี๋ยว นี่ครับ โอ้ผมกับเสียแรกกันนะครับผมก็ทำไมผมถึงเลือกใช้ลูกชิ้นปลามื้อนี้ผมใส่ลูกชิ้นปลาเพราะว่า ปักษาไม่กิน เนื้อใช่ไหม
ครับ
บางมันไม่กินหมูเลยใส่ลูกชิ้นปลาครับ อ่ะจริงสิ นี่
แห้งแล้วนะพี่วิว
ฮะ
แห้งเราพี่วิวบอกไม่แห้งแห้งแล้ว
แห้งสิ จะคำนวณไว้หมดแล้ว ว่ามันต้องเป็นแบบนี้ เอาปักษานี่แห้งสิแล้วเอา
งานอื่น เข้าเนื้อเลย
มันมีตะเกียบด้วยนะตะเกียบไหม ตะเกียบมาลอง ใส่ผักอยู่ป่ะเอาบิวใส่ใส่อีกป่ะเนี่ยหมดเลยเนาะ
ใส่ก็ได้ครับใส่เลยครับ ใส่ไปเลยครับ
เอา ไหนๆกับไหนๆละเอา
กรุบๆครับนั่นนี่หลบพี่วิวเลย
นี่ครับซอยกัน มือออก นี่
คือ
มาบังนี่บังมาแล้วครับ นี่ครับ เอาให้บังมันชิมเลย เอา
แล้วแต่
มาชิมเลยเนี่ย มาช้อนเอามาตะเกียบมา นี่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 ครับ ไข่บอยู่เมนูนี่ก็
พลาดครับ
เสียบอยู่ฟ้ามันนะครับเนี่ย
ได้ชิมกันเลย
เอาคุณดิวชิมดิ
ครับ
เอาชิมพอก่อน ผมขออยากชิมก่อนนะครับ
นี่หมูไหมครับ
เฮ้ยจะปลา
นี่มีแต่ลูกชิ้นปลาครับ
เช็คได้ตะเกียบ
ชิมเบิ้ง ชิมเบิ้งซอยกันเหรอ แต่มันได้ที่เอาเลย
ได้ครับได้
พลดิวไม่ชิมได้ไงพลดิวเอาบิว นี่ซ่อน
โอ้ยนกคุมลีเปลี่ยนเสื้อ นกคุมลี
อ่ะ
พร้อมปฏิบัติงาน
เป็นไงซิมมาดิว
สำลี ซิมเนี่ย
โอ้ซิมจนสิอิ่มกันเหรอครับเมนูนี้เป็นไง
อร่อยครับ
สุดยอดปะ
อร่อยครับ อร่อยครับ
หมดไหมเนี่ย
มึงจะกินหมดไหมเนี่ย นี่ครับ เมนูง่ายๆ ครับเนี่ย เออ นี่ลืมใส่หยัง โอ้ย จะขออย่าใส่ปากเด้
ได้ครับ
มาตรฐาน
โอ้
เฮ้ย เอาอีกรอบนึง
นี่ครับจ่า
อิหยัง โอ้ มีโรยใส่นี่บ่มา ใส่หมดเลยเนาะ ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้ว เอาไป หมดเลย นี่ครับ แซ่บๆ ครับนะ เออ นี่ครับ เดี๋ยวเรียกนะครับ ผมก็ออกตัวก่อนนะครับ เราเพิ่งหัดทำกับเมนูนี้ ถ้าใครดูก็ลองไปปรับเปลี่ยนวิธี แล้วก็ไปเฮ็ดขายสร้างอาชีพได้ครับ เมนูก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นกำไรดีครับ
กินง่าย
นี่ครับ มาเบิ่งนี่ มาเบิ่ง ถ่ายตอนยอดู นี่ครับ แซ่บๆ ครับนะ โอเคครับ เรียบร้อย